เขตนี้เพิ่นเฮ็ดนาแซงได้พี่น้องหากเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆงามบ่นี้พี่น้องเอ้ย อืมยังบ่ทันได้เกี่ยวนี่ ยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวนาแซง มาโซนนี้สิเป็นบ้านกุดจับอะไรบัดนี้เป็นเส้นทาง เอ่อหลักอยู่ในใจกลางเมืองท่าแขกเนาะ อันนี้ก็เป็นถนนหลักอีกเส้นหนึ่งของเมืองท่าแขกเนาะจากน้ำพุไปหาวงเวียนหลักสอง
บ่าวสอน เกิดมาเป็นลูกชาวนา จากพ่อแม่มารดา มาศึกษาอยู่ในเวียงจันทน์
สบายดีพี่น้องหมดสู่กูสุคนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้าน สองเมืองเตอ หรือว่าสองเมืองใต้เนาะ คลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาเลาะเที่ยว พุ่นละสิไปทางบ้านเชียงหวางท่า โดนแล้วบ่ได้มาเลาะแถวนี้เนาะ ตอนนี้เป็นยามแลงเด้อพี่น้องประมาณห้าโมงแลงตอนนี้ เขตนี้เพิ่นเฮ็ดนาแซงได้พี่น้องหากเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ มีชลประทานเนาะ ปั๊มน้ำจากน้ำของขึ้นมา ผู้บ่ได้เฮ็ดนาแซงเนาะเพิ่นก็ไถหุดนาปะไว้เนาะ มื้อนี้มีฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกลิ้นหมดมื้อ เฮ็ดให้ถนนหนทางเปียกแล้วก็ทุ่งไร่ทุ่งนาก็เริ่มมีน้ำ ปลายฤดูแล้งเนาะ สิก้าวเข้าสู่ฤดูฝน ใกล้สิก้าวเข้าสู่ฤดูเฮ็ดนาปีแล้วเนาะ บ้านเชียงหวางท่าเนาะถือว่าเป็นบ้านใหญ่ บ้านดัง อยู่ในเมืองหนองบก เส้นทางจากบ้านสองเมืองใต้มาเพิ่นปูคอนกรีตเนาะ ก็ปูแล้วปีกายนี่พี่น้อง โอ้ปากธงเมืองนี้ยังพอได้เกี่ยวข้าวนาแซงเทื่อเนาะ ข้าวยังพอได้สุกเหลืองพอที่จะ เกี่ยวเนาะ เชียงหวางท่า เป็นบ้านใหญ่มีอยู่ชุมชนมีสองชุมชนเนาะ ชุมชนคนลาวเชื้อสายเวียดนามแล้วก็คนชุมชนคนลาว ชุมชนคนลาวเชื้อสายเวียดนามจะอยู่ทางด้านเทิง เพิ่นสิเฮ็ดข้าวนมปานเฮ็ดเส้นเฝอเส้น ข้าวปุ้นเนาะเส้นข้าวเปียกพี่น้อง แล้วก็มีอนุสรณ์สถานของท่านโฮจิมินห์ ติดแคมป์ของเลยพี่น้องเอ้ย มีจุดชมวิวนะแคมป์ของบ้านเชียงหวางท่านะ เอ เป็นจุดชมวิวแคมป์ของ ยามแลงก็สิมีผู้บ่าวผู้สาวน้อยนะพากันมาชมวิวมานั่งเล่น ตะเวนใกล้สิตกดินแล้วพี่น้อง งามบ่นี้พี่น้องเอ้ย สิขี่รถไปทางบ้านกุดจับเนาะไปตามเส้นทาง คลองระบายน้ำหรือว่าคลองชลประทาน ประเทศแล้วปีกายนี่พี่น้องเส้นทางเส้นนี้ <coughs> เป็นเส้นทางปูคอนกรีตไปตามทุ่งนาแล้วก็มีคลอง ชลประทาน ไปจนฮอดบ้านกุดจับ บ้านกุดจับเนี่ยเป็นบ้านพี่น้องชนเผ่าผู้ไทย อืมเขานาแซงเพิ่นเกี่ยวแล้วเป็นส่วนหลายแล้วพี่น้องเอ้ย งามเลยเส้นทางเส้นนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย ทุ่งนาแซง จากน้อยเพิ่นก็เฮ็ดนาปี นอกจากเพิ่นเฮ็ดนาแซงแล้วเพิ่นก็ยังปลูกพืชผักเด้ หมากเล่นหมากเผ็ดหมากเขือ อืมยังบ่ทันได้เกี่ยวเนี่ย ยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวนาแซง ข้าวยังบ่พอเกี่ยว ระยะนี้นานค่ำเนาะยามแลงนี่ ประมาณหกโมงครึ่งหรือว่าเจ็ดโมงย่างแหละมันจึงค่ำ ฝนตกพี่น้องเฮ็ดให้น้ำท่วมขังเป็นบางบ่อน โอ้มาโซนนี้ก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวเทื่อเนาะนี่ อ้าข้าวนาแซงงามขนาด กำลังสุกเหลือง บางหน้าบางไร่ก็ข้าวล่มบางบางไร่ก็บ่ล่มส่วนหลายบ่ได้ล่มพี่น้อง มาโซนนี้สิเป็นบ้านกุดจับอะไรบัดนี้ บ้านพี่น้องชนเผ่าผู้ไทย ไร่นี้ยังเขียวอยู่เนาะ อีกประมาณสองสามอาทิตย์พอแล้วนี่ บางเขตบางบ่อนก็เพิ่นเกี่ยวสำเร็จเรียบร้อยเนาะ สิมีทั้งเถียงไร่เถียงนาของพี่น้องชาวบ้านเนาะ แล้วก็มีเฮือนมีซานของพี่น้องชาวบ้านกุดจับ ทุ่งนากว้างสุดสายตาพี่น้อง หลายร้อยเฮกตาร์ โซนทางแคมป์คลอง ไม้ไผ่หลายขนาด บ้านกุดจับแล้วพี่น้อง มีอยู่สองโซนเนาะโซนแคมป์ของกับโซนแคมป์ทางใหญ่บ้านกุดจับเนาะ อันนี้หนองใหญ่ประจำบ้านเนาะหนองกุดจับ หรือว่าบึ้งกุดจับพี่น้อง ทางหน้าแม่นทางเลขที่สิบสองเนาะเลี้ยวขวาแม่นขึ้น เลี้ยวขวาลงเมืองหนองบกเนาะเลี้ยวซ้ายขึ้นเมืองท่าแขก บ้านกุดจับบ้านที่มีชายแดนติดกับเมืองท่าแขก ติดกับเมืองอ่าติดกับบ้านปากเป้งพี่น้อง โอ้เข้าเขาจะวานเอานี่ โอ้ เฮ็ดแบบสบายสบายเนาะไทยแล้วก็หว่านเลยพี่น้องบ่ได้ดำบ่ได้นั่นอีก บ่ได้ลกก้า ทางเลขที่สิบสองถนนหนทางสะดวกสบายแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีขุมบ่มีบ่อ ตอนนี้บ่าวสอน อยู่ที่เมืองท่าแขกเนาะ ขี่รถมาฮอดตัวเมืองท่าแขกก็ มืดพอดีพี่น้องเอ้ย สิพาพี่น้องเรามาเลาะมาเที่ยวเบิ่งบรรยากาศยามค่ำคืน ในเมืองท่าแขกเนาะ นี่เป็นถนน บริเวณเดินกีฬา บริเวณโรงหมอเนาะ ใส่ดอกไฟเยื้องทาง หมดทุกห้อมทุกซอยแล้วพี่น้องเอ้ยในตัวเมืองท่าแขก นี่เป็นเส้นทาง อ่าหลักอยู่ในใจกลางเมืองท่าแขกเนาะ บริเวณโรงหมอไปหาหมอปลายท่าแขก ใส่ดอกไฟเยื้องทางเนาะ สว่างไสวพี่น้อง ทางหน้าแม่นโรงเรียนม.ปลายท่าแขก ต้นหำงัวก็ยังอยู่คือเก่าเนาะ อาจจะมีอายุหลายสิบปีละบ่ลดละแปด เจ็ดแปดสิบปีพี่น้อง ต้นหำงัว แต่ว่าเพิ่นตัด งามันเนาะ ตัดงามันออก ยามมันรับน้ำหนักบ่ได้นะ นี่โรงเรียนม.ปลายท่าแขก จัดงานจัดกิจกรรมต่างๆก็สิมาจัดอยู่นี่แหละบริเวณนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันงามแล้วก็มันเหมาะสม เบื้องขวามือนี่ก็จะเป็นโบสถ์คาทอลิก ก็เป็นถนนหลักอีกเส้นหนึ่งของเมืองท่าแขกเนาะจากน้ำพุไปหาวงเวียนหลักสอง หรือว่าไปพลฮอดทางสี่แยกไปมหาไซ ใส่ดอกไฟเยื้องทางทั้งสองข้างเลยเนาะ แจ้งผ่านกลางเวียนพี่น้อง ระยะบุญปีใหม่ลาวเมื่อกี้นี้เดือดขนาดเส้นทางเส้นนี้เนาะ พี่น้องชาวเมืองท่าแขกพากันมาเล่นน้ำ รดน้ำกันอย่างสนุกสนานอย่างม่วนซื่น เป็นย่านเศรษฐกิจเป็นย่านการค้าขายเนาะของพี่น้องชาวเมืองท่าแขกสองข้างทางก็จะมีห้างร้าน ต่างๆเนาะ ร้านขายของกินสุกร้านข้าวเปียกร้านเฝอเนาะ ร้านขายหมากไม้หรืออื่นๆเต็มสองข้างทางนี้ ถือว่า มาฮอดปีนี้ท่าแขกเฮานี่ได้รับการพัฒนาหลายพี่น้อง ฟุตบาททั้งสองข้างเพิ่นก็ปรับปรุงใหม่เนาะ ปูตัวนอนใหม่ ตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงปลายแล้วพี่น้องรถก็ยังหลายอยู่ ปากทางเบื้องขวาน่าจะเป็นบ้านจอมเงินเนาะเบื้องซ้ายเป็นบ้านนาบง อ๋อหลักสองแล้วพี่น้อง ทางหน้ามีวงเวียน เพิ่นเอิ้นว่าวงเวียนหลักสอง เอาเลี้ยวขวาไปอีก สามหลักเพิ่นเอิ้นว่าหลักสามเนาะ เดี๋ยววงเวียนหลักสอง เป็นเส้นทางไปลักทางหลักสามเด้อพี่น้องแล้วก็ออกไปทางสะหวันนะเขตบ่ละ มีคันคู่กลางทางนะเป็นทางหกเลน เป็นใส่ดอกไฟเยื้องทางเนาะ งามพี่น้อง กลางคืนมาทางเส้นนี้ก็รถก็สิบ่ค่อยหลาย คือทางเส้นอันหลักสองเนาะ อยากบางๆจักหน่อย ห้างฮ้านต่างๆเกิดขึ้นใหม่หลายพี่น้องอยู่ในเมืองท่าแขกหลักสามแล้วเนาะจุดนี้ก็เป็นจุดการค้าขาย มีตลาดใหญ่ประจำเมืองท่าแขกใหญ่ที่สุดตลาดสุขสมบูรณ์หรือว่าตลาดหลักสาม เขตนี้เป็นเขตบ้านคำบอนพี่น้อง เป็นเฮือนเป็นซานเป็นห้านค้าหมดแล้วแถวนี้แต่แต่ก่อนน่ะเป็นป่าเป็นดง เดี๋ยวนี้เพิ่นมาตั้งเฮือนตั้งซานเอาตั้งห้านขายเครื่องใส่เต็มหมดละ บ้านคำบอน ติดกับบ้านโพนพิมพ์ เขตนี้ ชาวเมืองท่าแขกเพิ่นจะเอิ้นว่าหลักห้าเนาะ เขตหลักห้าหรือว่าบ้านคำบอน บ่ได้เป็นป่าเป็นดงคือเก่าแล้วเนาะ ข้างหน้ามีสามแยกเอิ้นว่าสามแยกอ่าอย่างสามแยกคำบอนโพนพิมพ์เนาะ เลี้ยวซ้ายขึ้นไปทางเวียงจันทน์เลี้ยวขวาลงไปทาง สวรรค์แล้วก็ภาคใต้ การปรับปรุงถนนหนทางเลขที่สิบสามใต้จากนครหลวงเวียงจันทน์หา ภาคใต้เนาะตอนนี้เพิ่นก่อสร้างมาฮอด เขตซานเมืองท่าแขกนั่นก็คือบ้านนาบวบเนาะ ใส่ดอกไฟเยื้องทางหมดแล้วเขตบ้านคำบอนโพนพิมพ์จนไปฮอดนาบวบหมดละ เพิ่นใส่ดอกไฟเยื้องทางดอกไฟโซลาร์เซลล์ แจ้งสว่างไสวเนาะหุ่งปานกลางเว้นพี่น้อง ทั้งสองข้างทางเลยเนาะ ทางกับปูยางอาสพานคักแน่ ได้มาตรฐาน บ้านโพนพิมพ์ ถัดจากบ้านโพนทิมก็จะเป็นบ้านดอนม่วง ดอนม่วงหนองแวงนาบวบเนาะ ปากทางเมืองนั้นมีปั๊มน้ำมัน ชื่อดังเนาะ ปั๊มปตท จากประเทศเพื่อนบ้าน คนลาวนิยมเลย นิยมมาใส่น้ำมันเนาะมา มาพักรถมาเซาเมื่อย เพราะว่าอยู่ในหั้นจะมีปั๊มบ่แม่นจะมี ร้านกาแฟอเมซอนเนาะ มีร้านขายของอยู่ของกิน เหมาะแก่การพักรถ เขตบ้านดอนม่วงพี่น้อง ฝากอะไรพี่น้องเอ้ย บ้านดอนม่วงเด้อเขตนี้เด้อ บ้านดอนม่วงที่เข้าไปทางในอีกน้อยหนึ่งประมาณหนึ่งกิโลเมตรเนาะ ในโซนนอกจะบ่ค่อยมีเฮือนคน พี่น้องเฮาผู้ใดใช้เส้นทางเลขที่สิบสามใต้เนาะ หรือว่าถนนใดก็ตามต้องระมัดระวังเนาะยามค่ำคืนเนาะ ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนบางคนนี่ก็ใช้ตาสูงเลย อ่า บางเทื่อก็รถใหญ่บางเทื่อก็รถจักรเนาะใช้ตาสูง เอาเปิดตาสูงใส่เขาเจ้าก็บ่สนใจเนาะ เขาเจ้าเห็นทาง ผู้เดียวระยะเนาะคือแบบนี้เห็นบ่ ใช้ตาสูงพี่น้องขนาดว่าไฟ เยื้องทางหุ่งเขาเจ้าก็บ่ได้สนใจเนาะ อันนี้คือความเห็นแก่โตพี่น้องเลย ความเห็นแก่โตของคนบางคน เป็นสิ่งที่บ่ควรเอาเป็นแบบอย่างเนาะ ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันในการใช้ถนนหนทางการสัญจรไปมาเนาะ ใช้ตาสูงมูใช้ตาสูงใส่ก็ต้องได้ มอดให้เนาะ